รายงานผลการปฏิบัติราชการเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ หนึ่ง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของนายสุวัฒน์แก้วหนองฮี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขี้เหล็ก วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษนายสุวัฒน์แก้วหนองฮี ได้ปฏิบัติหน้าที่โดยใช้ความรู้ความสามารถและวิสัยทัศน์ในการบริหาร มีความวิริยะอุตสาหะ อุทิศตน อุทิศเวลาให้กับงานในหน้าที่ วางแผน พัฒนาและปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างศรัทธาและความเชื่อมั่นให้กับทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาการปฏิบัติงานและกิจกรรมการดำเนินการในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พอสังเขปดังนี้ หนึ่ง ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอน มีการมอบเงินปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน และยากจนพิเศษแบบมีเงื่อนไข มีการนิเทศภายใน สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการนิเทศ ติดตามและประเมินผลความพร้อมในการเปิดภาคเรียน ภาคเรียนที่ สอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นคณะกรรมการจัดงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข เป็นคณะกรรมการดำเนินการจัดสอบและคุมสอบ อาร์ ที ชั้นป หนึ่ง โอ เน็ต ชั้นป หก เอ็น ที ชั้นป สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ หนึ่ง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม งานกิจกรรมในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ หนึ่ง จัดประชุมครู บุคลากร ผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษา เพื่อสร้างความสัมพันธ์ การมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา ขับเคลื่อนการศึกษา จัดกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปี อาทิ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ร่วมจัดกิจกรรมวันเด็ก โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน โครงการทัศนศึกษานอกสถานที่ การทดสอบนักเรียนระดับต่างๆ จัดทำสารสนเทศ ปรับปรุงอาคารเรียน สถานที่แหล่งเรียนรู้ ให้สะอาด ร่มรื่น สวยงาม ปลอดภัย น่าอยู่ น่าเรียน สอง โรงเรียนบ้านขี้เหล็ก ได้รับรางวัลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขต กิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป หก รางวัลระดับเหรียญเงิน และกิจกรรมการแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป หก รางวัลระดับเหรียญทองการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายสุวัฒน์แก้วหนองฮี ได้ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีจิตสำนึกที่ดี ซื่อสัตย์สุจริต เสียสละ และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ เป็นผู้นำในการบริหารจัดการสถานศึกษา ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ และยึดถือผลประโยชน์ของราชการเหนือกว่าประโยชน์ส่วนตน ไม่หลีกเลี่ยง หรือละทิ้งงานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย และงานที่สามารถทำให้เกิดประโยชน์แก่ราชการ รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของสังคม ปฏิบัติงานด้วยความตั้งใจ และอุทิศเวลาให้กับทางราชการ